ได้โถ
แต่สรุปมึงไม่รู้จักเพลงนั้นจริงเหรอ
ไม่รู้จัก
เพลงไหนพี่
ไอ้เหี้ยพระเจ้าโจ๊กอะ
กูกดให้ดูแล้วว่ากูดูคลิปเขาทุกวัน
พี่ไม่รู้จักพระเจ้าโจ๊กได้ไงวะ
หนึ่งคือหึงเมื่อใครใกล้เธอนี่มึงร้องไม่ได้จริงเหรอ
ไม่ได้จริงๆนี่ไงพระเจ้าโจ๊ก
อืม
Channel
พระเจ้า
แล้ว
กูดูทุกคลิปนะเว้ย
พี่ไม่รู้จักพระเจ้าโจ๊กได้ยังไงวะ
มันไม่มันไม่ได้ดิเพราะเขาออกจากโซคูลแล้วลิขสิทธิ์ไม่ใช่ของเขาแล้วไง
ออกจากโซคูแล้วเขาไปอยู่วงอะไรให้ทาย
ไม่อยู่
อยู่โซ โซโซฮอต
โซโซไซตี้ไง
ไม่ใช่โซฮอตมันก็อีกเพลงหนึ่งเขาไปอยู่เพลง Mushroom Hunter
นักล่าเห็ดเนี่ยนะ
นี่ไงเหนือกาลเวลากับเพลงความคิดถึงทะลุสายฝน
อันนี้มันยังไม่ออกจากไอ้นี่เลย
Crispy Sound Official อะไรนะจ๊ะ
สี่ปีแล้วเว้ย แห้ง
อันนี้มันยังไม่ออกจากโซคูเลยพี่
สี่ปีที่แล้วแล้วนะเว้ย
ใช่สี่ปีที่แล้วไง
มันเล่น เอ็ม วี เฉยๆไม่ใช่เหรอ
มันเป็นคนร้องเพลงไอฟังนะ
เออเออมันมันไปอยู่มัดรูมฮันเตอร์ประมาณสักสองสามอัลบั้มนี่แหละ
เออสองสามเพลงนั่นแหละไอ้แต่เพลงล่าสุดเขาโปรโมทอยู่นั่นร้องกับไอ้สิงโตนำโชคเนี่ย
หรือเพลงประมาณเนี้ยแล้ว
ทำไมชื่อนักล่าเห็ดปะ
ไม่รู้อ่ะ
ผมก็ <laughs> มีชื่อวงเหมือนกันเนาะ
ชื่อวงว่า
อันนั้นนักล่าเห็ด
เออไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ได้เหรอ
กูรู้เลย
<laughs> ไม่ได้
ไม่เหมาะ
ว่านักล่าเห็ดอันนั้นนักล่าเห็ดส่วนมึงนักล่าอะไร
ไม่ <laughs> เขาอาจจะไม่ได้เป็นนักล่าก็ได้
เร็วๆ
นักล่า
ได้ฟังแป๊บหนึ่งอยู่เงียบๆทุกคนเงียบก่อนนะทุกคนเงียบก่อนนะ
ต้องจับเก้าอี้ไหมเนี่ย
อ่าทุกคนเงียบแป๊บหนึ่งนะ
อยากดูเนี้ยน่ารักจัง
ตั้งสมาธิตั้งแต่แรก ไอ้โจ๊กนักล่าเห็ดแต่มึงนักล่าอะไร
ไม่ได้
<laughs>
มันพูดไม่ได้
โอ้
อ่าแสดงแสดง
กูสาส่งใหญ่ให้เนี่ย
แสดงว่ายังเป็นตลกตลกหน้าใหม่
เออ
อ่ะผมขอ
ตลกไม่กล้าเล่นนี่หว่า
ผมขอแก้ตัวได้ไหม
แสดงว่ายังเป็นตลกหน้าใหม่จะไม่ใช่รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่เล่นเล่นได้นี่ยังเล่นไม่ได้
แต่รบกวนตลกรุ่นพี่สอนวิชาหน่อยครับ
อะไรเงี้ยเหรอ
ปอน
<laughs>
ปอนครับ โจ๊กนักล่าเห็ดปอนนักล่าอะไร
ฟังช้าๆชัดๆนะครับ
สู้ไม่ทำไมวะ
เยี่ยมาตะไกล มาตะไกล
นักล่าหี
มันล่าไม่ได้หรอก
จบให้มันจบที่กูเนี่ยแหละ
ไอ้เหี้ย
อ่ะไปดูรุ่นพี่แล้วดูตลกรุ่นใหญ่
มันไม่ได้แล้วมันไม่ได้
เอ้ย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 
มันหมดแล้วไงมันหมดแล้ว
แล้ว
อ๋อ
ไปนี่ไงบีฟเวลลิงตันเนี่ยเห็นไหมขวาล่างอ่ะ
<laughs>
เออว่ะ รู้ได้ไงอ่ะ
รู้ได้ไงคืออะไร
เคยเห็นไง
ไม่ใช่ แล้วมันรู้ได้ไงว่าไอ้นั่นอยากกิน
มันได้ยินเย่
ไม่จริงอ่ะ
มันเห็นของมึงอันก่อนแล้วมันถึงพูด
เหรอ
เห็นตั้งแต่ข้างหน้านั้นแล้วไม่ใช่เหรอ
ว่ามาสิ อืม นิ่งด้วย
อมองอัดไม่ชอบเล่นละเครียด
เล่นแล้วเครียดหรอม
เจ็ดสิบสองชั่วโมงบีฟเวลลิงตันนี่คือมึงใช้เวลาทำเจ็ดสิบสองชั่วโมงเลยเหรอวะ
วิธีทำแม่งคือซื้ออย่างอื่นกินดีกว่า
ซับซ้อนไปเหรอ
มันยาก
เฮ้ย นี่แค่นี้ก็อร่อยแล้วจริงๆ
มึงต้องคุมอุณหภูมิเหี้ยอะไรอีกนะเว้ยให้แป้ง
แฮมสดเนี่ย
เออ
ข้างนอกสุกแล้วก็เนื้อข้างในต้องพอดี
อันนี้คือ beef Wellington นี่หว่า
ใช่
ใช่ไงก็ถึงถามว่า
ไอ้เหี้ยโคตรโคตรอยากกินเลยด้วยพี่
มันรู้ได้ไง
หาแล้วป่ะใจหารไป
เท่าไหร่มันเท่าไหร่
เออใจห่างกับพี่ปะล่ะ
ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันเท่าไหร่ ถ้าเกิดถ่ายขายทั้งชิ้นเลยแบบไม่ตัด
หลายพันนะ
save รูปเอาแล้วกันนะ
เนี่ย
โอ้
save รูปเอา
เอาเนื้อไปพันกับยางมะตอย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ขนมปัง charcoal
เฮ้ย
อ๋อ
ไอ้เหี้ยรู้อ่ะ
รู้ได้ไงวะแล้วทำไมมันไม่อัดคลิปให้ได้เจ็ดสิบสองชั่วโมงวะ
<laughs>
จะใครจะไปนั่งดูอ่ะพี่
จะมีถ้า มันมันพิมพ์ข้างใต้อยู่นะเว้ยถ้าไปอ่านดีๆอ่ะมันบอกว่าถ้ากูอัดคลิปเจ็ดสิบสองชั่วโมงจะมีควายตัวไหนมานั่งดูไหมมันบอกเงี้ย
มันมี ไอ้พวกที่เขาแบบ study ไงแบบ
แล้วมันเอาไวน์ไปต้มน้ำทำไม
แบบ
เอาไอ้ที่
อ้าว
เขาจะแดกไง
ทำอาหาร
มันเอาแอลกอฮอล์ออกให้ได้แต่รสไวน์
อุ้ยมันเสียรสชาติ
เออมันเป็นกรีน มันเป็นกรีน
ถ้ามึงอย่างนั้นมึงแดกเหล้าขาวจบไปใจถ้ามึงจะเมาอ่ะอยากจะเมาอ่ะอย่าไปกินเลยบีฟเวลลิงตันอ่ะ
กินไวน์ไม่เมากินไวน์ไวน์ช่วยลดน้ำหนักนะเว้ยพี่รู้เปล่า
โอ้โหกินไวน์ไม่เมาไอ้เหี้ย
นี่
<laughs> พูดมาได้
แสดง
กินแก้วเดียวไง
แสดงว่าไม่เคยแบบล้มแบบตั้งฉาก
กินแก้วเดียว
ไอ้ที่จริงๆมันต้องแช่ไว้ฟรีซไปสองชั่วโมงไง
ไข่แดงและครีม
แต่มันทำด่วนๆได้คือต้อง
อืมน่ากินนะแค่แค่ไข่กับครีมเมื่อกี้กูก็ซดหมดถ้วยแล้วอ่ะ
ทอดไปเลย มันกินไข่ดิบไม่ได้ตอนนี้โควิด
เหี้ยหิวมาจากไหนวะ
ไงอบแล้วอบแล้วอบแล้ว
เออ อบอีกสี่วัน
อบสี่วันนะบอก
เหี้ยพูดเหมือนกันวะ
เอ้ยมึงรู้ได้ไง
กูว่าสี่วันกำลังดี
นี่เห็นไหมซันเดย์แล้วเนี่ย
เฮ้ยนี่มันอบวันหนึ่งเลยเหรอ
เฮ้ยมึงหั่นเลยเหรอไม่เช็คอุณหภูมิเลยเหรอ
แล้วแกะแล้วเป็นไง
ไม่เช็คแล้วมันทำมาเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
เออเยี่ยเหมือนเค้ก
โอ้
อุ้ย
เลยอะ
ไอ้เหี้ย
รสช็อกโกแลต
ไอ้เหี้ยมันเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่วะเนี่ยราคาเนี่ย
หน้าตาดีว่ะ
น่าจะดีอะดิเป็นอาหารที่มึงไม่ได้หากินง่ายๆนะเว้ย
ขอบคุณ
ก็ใช่อะเลย นี่หน้าตาดี โหแค่แค่ชิ้นนี้ก็
ไอ้เหี้ย
อื้อหือตอนนี้อื้อหือหิวเลย
พอแล้วจานน่ะ
ไอ้เหี้ยอยากกินว่ะทำไงถึงจะได้กินวะ
คำเลย คำเลยบอกทำไมพี่เปิดคลิปทำอาหารไอ้ที่นี่ค่อนข้างแรเลยนะเนี่ย
ค่อนข้างแรเดี๋ยวมันกะแค่เอาแป้งสุกอย่างเดียวนะ
ไอ้เหี้ยมันกินเนื้อดิบๆไม่ได
กิน้ได้ <laughs> เนื้อสะอาดก็กินได้แหละ
เนื้อวัวแม่งโคตรสะอาดเลยนะเว้ย
อะไรอะ ไอ้เหี้ยร้อยชั่วโมงกับลาซานญ่าไอ้เหี้ย
แต่ถ้ามึงกินเนื้อไก่ดิบเนี่ยหูดับเลยนะบอกอะ
<laughs> ใครเขาจะควายมากินไก่ดิบวะ
ทำไมวะ ทำไม ทำไมหูดำอาหารญี่ปุ่นนี่ก็กู
อะไรมาม่า <chuckles>
อืม
อูด้งอูด้ง <chuckles>
น่ากินจังเลย
น่ากินจริงมันมัน
เอาแล้วพี่ดูอะไรผมหิว
หน้าตามันดูดีอ่ะมันทำออกมา
นี่นาโปลีใส่นาโปลีด้วยไง
นโปลีคือชาวไอ้นั่นน่ะนะอิตาลีอะนะ
ทีมฟุตบอลไงเออ
อ๋อ
เนี่ยอืม
ใช่บอกว่าใช่อิตาลีบอกว่าอิตาลีลีก
โอ้ fucking shit
โอ้โฮ เห็นพริกแล้วแสบตูด
เนี่ย
ภาพมันทำดูสะอาดสะอ้านด้วยแหละ
พริกญี่ปุ่นมันไม่เผ็ดนะเว้ย
แต่นี่คือ channel คนเกาหลีนะวะ
ไม่เผ็ด <laughs>
อืม
เออ
<chuckles> เหมือนแกล้งอะ <chuckles>
นี่ไงเขาชื่ออยู่ว่าคูคิมฮารุไง
Cooking Haru
เฮ้ยคุณครูคิม
นี่นี่
Cooking Cooking
อ๋อ
ชื่อเต็ม ๆ ชื่อ Cooking Haru Haru อะไรกัน
<laughs>
<chuckles>
โคตรจาง
กูว่าไม่ใช่อูด้งอ่ะกูว่าสปาเกตตี้มากกว่าไอ้
ไอ้
เออไอ้เหี้ยมันเหมือนพาสต้าเลย
สัส
เออแต่เส้นมันหนานุ่มมันน่าจะ
โอ้ยอยากกิน
ลอยเหาะอยู่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่สปาเกตตี้มักกะโรนีซอสเยอะขนาดเนี้ย
มักกะโรนีผลเนี่ย
<chuckles>
นะ
เอาเหอะพี่ปอน
นอนกิน
ไม่ไหวแล้วโว้ย
เฮ้ยแต่มันน่า โอ้โฮ มันน่ากินจังวะ ไปต้มมาม่าแป๊บ
เออหน้าตามันดีกูเลยกดเข้าไปดูด้วย
กูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
หุงข้าวดีกว่าวะเนี่ยไอ้สัตว์
พรุ่งนี้ลางานดีกว่าไอ้เหี้ยอยู่ทั้งคืนเดี๋ยวคืนนี้
เออ ถ้าเราต้มมาม่าแล้วแบบดูภาพแล้วกิน เราจะได้รสในภาพไหมวะ
ได้มันได้นะเว้ยผมเคยทำนะเว้ยพี่
มีคนโง่ทำด้วยเหรอวะ
เนี่ยถ้ากูก็ดูคลิปนี้ด้วยมันหน้าตาดีกูกด
<laughs> กูเนี่ย
มีไหนน่ากินอีกดูแบบ
เข้าไป มันเป็นขนมปังโทส
ลาซานญ่า
เฮ้ยไข่
เฉย
พี่ผมผม
ไข่อันที่เป็นไข่น่ากิน ไข่ซ้ายบนเนี่ย
ไม่
ไข่กับข้าวอะ
ลาซานญ่าผมอยากดูมันทำลา
ไข่ก็
ๆนี่เหรอ
ซานญ่า
แค่ไข่เจียวเอง
นี่เหรอ
เฮ้ย มันน่า ส
ไม่ใช่อันนี้มัน
มันไม่ใช่แค่ไข่กับข้าวเดี๋ยวมันใส่ชีสใส่แฮมด้วยดูดิ
ข้าวไข่
เออ
ลาซานญ่าเปล่า
มาแล้ว
เจียวต้นหอม
ไม่ไม่ใช่ผมจะเอาต้นหอม
<chuckles>
เออ แต่มันทำดีจัง
ทำดีดิภาพมันทำดูดี
แค่นี้ก็กินได้แล้วนะฮะ
เออแค่นี้ก็กินแล้วนะเว้ยจริงๆผมไม่ต้องมึงไม่ต้องสุกหรอก
เออโยโยโยเย่สนุกแรป
<laughs> ก็ใช่ไง
คนละแรป คนละแรป
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ดิ
เนี่ย
ไปที่หน้าของเขาที่หน้า channel ของเขา
นี่ไงลาซานญ่านี่ไง
นี่ไงเขาชื่อว่าอัลวินโสอัลวินโส
เอาวิทย์เลยนะ
อัลวินโส
เอาวินโฉ
ร้อยชั่วโมงลาซานญ่ามันจะโหดขนาดไหนวะ
นี่ถึงขั้นลงไปกินกล้วยมาเลยอันนี้
เฮ้ยซี่โครงหมูป่ะน่ะ
ไม่ใช่หมูแผ่น
หมูแผ่นอะไรเหรอ
อะไรนะ โอ้
หมูแผ่น หมู
ย
โอ้ยซี่โครงหมูด้วยเหี้ยดูดดังจ๊วบเลย
หยอง หมูกระป๋อง น่า
โ
นะเว้ย
กินจังเลย
หกูจบตั้งแต่ที่โครงหมูแล้วจริง
ลิงก์ข้างบนให้แน็กนี่คือหมายถึงอะไรเอ่ย
ได้เหรอวะ
ๆนี่ไงเขาคีบอ้
ได
อกเขาคีบออก
นี่ไงละลายออกไง
โอ้โหเนื้ออย่างเปื่อยอ่ะ
โอ้โหดูความเปื่อย
เออ มันให้เปื่อยไง โอ้
ลาซานญ่
ไม่ต้องมี
ชิต
า
โอ้ชิต
ไม่ต้องมีแอบชิมบ้างอะบอกให้
เฮ้ยเรา เรา เราลองมาทำ
อืม
ดูมันคลุกชีสดิ
ไอ้เยดโดชีสเนี่ยว่ะ
เช็ดโด้ เช็ดโด้ เช็ดด้า <chuckles>
เช็ดด้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่มีไข่หลายสีแล้ว
เป็นกูแค่ตอกไข่ใส่ปากก็อร่อยแล้วตอนนี้
มันเขาเฮ้ยโอ้โหดูดิมัน
ไข่เป็ดไข่เป็ด ไข่เป็ด
ใช่เหรอ
เอาเราร้องไห้เขาเลยไม่ชอบกินหรอกอาหารอิตาลีอ่ะ
ใช่ดิ
ต่างประเทศมีไข่เป็ดด้วยเหรอวะ
ม
เอ้า
ี
มันมันยืดแป้งเป็นยืดปลาหมึกตามมานี่เลยขายตามวัดเลย
ก็ถูกแล้วทำเส้นพาสต้าไง
ใช่มันทำเส้นพาสต้า
ก็ถ้าจะทำเป็นเส้นยาวก็ซอยเอาไง
เออ กูเคยทำจริงนะเว้ยลาซานญ่า
ใช่เหรอ
เออ แต่กูไม่ได้ทำเส้นเองขนาดนี้เฮีย
จริงเส้นมันมีสำเร็จรูปซื้อเป็นแพ็คมาให้
ก็ใช่ไง
ถ้าทำขนาดเนี้ยสมควรร้อยชั่วโมงไอ้สัส
แม่งทำ
นี่มึงจะทำ
เส้นแม่งเส้นใหญ่ยิ่งกว่าก๋วยจั๊บ
อุ๊ยจับ
รู้ได้ไงว่าเส้นใหญ่ยิ่งกว่าก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บมันใหญ่ตรงไหน
ใหญ่
ใหญ่ไม่เท่ากูอ่ะ
อืม
เอออะไรพูดถึงอะไรเนี่ย
หมายถึงเส้น
เฮ้ย มันทำชิ้นใหญ่อยู่นะ
อืม
แดกนี่คือไขมันตายเลยนะกูบอกให้
อืมกูแล้วกินคนเดียวไอ้นี่มันกินคนเดียวนะเว้ย
กินแค่ กินแค่ช็อตเดียวก็พอแล้วนิดนิดหน่อยหน่อย
โอ้
โอ้โหเป็นไงดูดี
โห
มันถ่ายภาพสวยดีนะมะ
เนี่ยลาซานญ่าไอ้สัตว์
เนี่ยกินแค่เนี่ยแค่เสี้ยวนี้ก็พอ อย่ากินหมด
โอ้โห
เป็นกูกูซัดโฮอ่ะรู้จักคำว่าซัดโฮอ่ะ
เออแดกทั้งชิ้นนะผมบอกแล้วผมบอกแล้วผมไม่หัน
แล้วพวกคือคือมีทั้งถาดต้องซัดให้
<laughs>
ตาย
เรียบ
ตายนะเว้ย
เออ
โอ้โหพี่ดูดิ
ไอ้ซัดทั้งถาดคือตายนะเว้ย
กูไม่แปลกใจเลยทำไมกาฟิลชอบกิน
<laughs>
เฮียมันแอดชีสเพิ่มด้วยวะ
ต้องซัดโฮก
แม่งโรยชีสเพิ่มอีกคิดดูแล้วกัน
จริง
โอ้โห เออ
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยนี่ยังดีอ่ะ
ๆ เออ
ยาการโยกิ
ใครก็
ไอ้เหี้ยที่มันทำลาซานญ่า
hot cake ก็เขียนว่า hot cake ติดการ์ตูน
การโยกิ
เหี้ยมึงทำการยูกิทำไม
ทำได้ไงวะ